สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นกระโปรง หกชิ้น แบบมีหน้าท้องนะคะ สิบข้าง หน้าหลังเหมือนกันนะคะ สร้างหน้าหลังเหมือนกันเอว สามสิบสี่ สะโพก สามสิบเก้า หน้าท้องนะคะ สามสิบแปดครึ่ง ความยาว ยี่สิบหก ใต้ขอบ เอวเข่านะคะ ยี่สิบ ใต้ขอบ สร้างหน้าหลังเท่ากันนะคะ จากริมกระดาษ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นเอว ลงมาประมาณสองนิ้ว ตีเป็นเส้นเอวค่ะ จากเส้นเอว วัดลงมา ยี่สิบ เซนเป็นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง สิบ เซนเป็นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกใหญ่ ความยาว ให้มา ยี่สิบหก นิ้วใต้ขอบ เป็นความยาวแบบใส่ทั่วๆไป ใส่ทั่วๆไปเลยนะคะ ยี่สิบหก นิ้ว หรือความยาวเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ ตามต้องการ ยี่สิบหก นิ้วใต้ขอบตีมาค่ะ เป็นความยาวกระโปรง เอวเข่านะคะ วัดมา ยี่สิบ ยี่สิบ นิ้ว เอวเข่านะคะ ยี่สิบ นิ้วใต้ขอบ แต่นี้เราจะไม่คอดอยู่ตรง ตรงเข่านะคะ เขาจะเดินแล้วจะตึง เดินลำบาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระโปรงสั้นแบบแนวใส่กลางวัน ใส่แบบทั่วๆไปได้เลยนะคะ จากเข่าเนี่ยเราจะขึ้นมา การขึ้นจากเข่าเนี่ยไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับความยาวกระโปรง ขึ้นได้ตั้งแต่หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้วเลยนะคะ หรือจะขึ้นมาอยู่ที่ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ช่างจะขึ้นมาประมาณห้านิ้ว จากเส้นเข่านะคะ อันนี้เส้นเข่าขึ้นมาห้านิ้ว ขึ้นสูงนิดนึง เพราะว่าช่วงกระโปรงสั้น ช่วงนี้ก็จะได้มีหางตานะคะ ก็จะได้มีแบบ ดูในส่วนของสะโพก สะโพกให้มา สามสิบเก้า นิ้ว สามสิบเก้า นิ้วก็เท่ากับ เก้าสิบเก้า นะคะ เก้าสิบเก้า เซน เราบวกรวมไปที่ สาม เซนค่ะ ได้ ร้อยสอง หารสี่นะคะ ได้ ยี่สิบห้า ครึ่ง ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ วัดมาเลยค่ะ ยี่สิบห้า ครึ่ง จากเส้นกลางหน้านะคะ ยี่สิบห้า ครึ่ง ยี่สิบห้า ครึ่ง ได้แล้วตีเป็นกรอบ กรอบสะโพกนะคะ ดูในส่วนของที่เราจะสอบช่วงเข่าเนี่ย เขาจะต้องมีคอดนิดนึง การคอดเนี่ยให้ดูหลักเกณฑ์ของกระโปรงสอบได้เลยนะคะ กระโปรงยาว ยี่สิบหก นิ้วจากเอว ถ้าถ้าเน้นความสบายนะคะ อันนี้ตรงชาย ถ้าเน้นความสบายเนี่ย สองเซน สอบไม่มาก สอบทั่วทั่วไปคือ สาม เซน ถ้าจะสอบนิดนึงคือต้องการแบบรัดตรงนี้นิดนึง สอบ สี่ เซน อันนี้ช่างจะใช้แบบกลางๆนะคะ สอบ สาม เซน ประมาณนี้ แล้วก็ได้เราก็จะได้จุดที่คอดตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณ หนึ่ง เซน ตรงเนี้ยที่คอด อันนี้เป็น หก ชิ้นแบบมีหน้าท้อง ถ้ามีหน้าท้องเนี่ย เขาจะไม่มีหน้าขา เพราะว่าเขาจะไปอยู่ช่วงบน ช่วงนี้จะไม่มี ถ้ามีหน้าขานะคะ ช่างมีลงไว้ อี พี ที่ห้า ห้าแปดห้า นะคะ แบบมีหน้าขา กระโปรง หก ชิ้น ถ้าเป็นกระโปรง แปด ชิ้นก็ อี พี ที่ห้าสามหก นะคะ มีแบบออกงานนะคะ เป็นแบบแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาวนะคะ อี พี ที่สามสองสี่ เป็นหางปลาเหมือนกันนะคะ ได้ในจุดนี้เราจะดูความบาน ถ้าใส่กลางวันเนี่ยจะไม่บานมาก จากเส้นนี้นะคะ วัดออกมา ห้า เซน จากจุดนี้นะคะ ความบานนี่ก็ตามต้องการได้เลยนะคะ ถ้าต้องการมาก วัดออกมามากได้เลยนะคะ จากจุดนี้ค่ะ ที่เราคอดเข้ามาตีมาค่ะ เป็นความบาน ขึ้นหนึ่งเซน จากจุดเนี้ยมาเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าอะไรที่ตีแบบบานชี้ๆออกไปเนี่ยเราจะต้องตัดขึ้นนะคะ ไม่นั้นเขาจะทิ่มลง ทีนี้ดูในส่วนที่เราจะแบ่งหกชิ้น อันนี้เป็นหกชิ้นนะคะ เส้นสะโพก ยี่สิบห้าครึ่ง หารสามนะคะ เราจะแบ่งหกชิ้น ยี่สิบห้าครึ่ง หารสาม ถ้าเป็นแปดชิ้นเขาจะมีรอยต่อตรงกลาง ตรงนี้ก็แบ่งครึ่งได้เลยนะคะ แต่อันนี้เป็นหกชิ้นเขาตรง ตรงกลางเนี่ยเขาจะไม่มีตะเข็บจะเป็นทบผ้า ก็จะมีตรงนี้ แล้วก็หารสามได้ แปดเซนครึ่ง จากเส้นกลางวัดมาเลยค่ะ แปดเซนครึ่ง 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 ตีลงมาเลยค่ะ แต่ละชิ้นเขาจะเท่ากันนะคะ ตรงนี้แปดเซนครึ่ง ตรงนี้ก็จะต้องได้ประมาณสิบเจ็ดเซน สิบเจ็ดเซนนะคะ คือแต่ละชิ้นด้านหน้าสามชิ้นเนี่ย ช่วงเนี้ยเขาจะเท่ากันหมดนะคะ ได้ในส่วนนี้เราดูที่เกล็ด เป็นเอวใหญ่นะคะ มีหน้าท้อง เอวสามสิบสี่นิ้ว แปดสิบหกนะคะ แปดสิบหก หารสี่ ได้ยี่สิบเอ็ดครึ่ง จากเส้นกลางวัดมาเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดครึ่ง ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ จากจุดเนี้ย ยี่สิบเอ็ดครึ่ง ตอนนี้เราจะทำเกล็ด เอวใหญ่ มีหน้าท้อง ช่วงเนี้ยเขาจะเหลือน้อย เราทำเกล็ดมาที่สองเซนก็พอค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นเกล็ดสองเซน แต่นี้เป็น มีหน้าท้องนะคะ เอวใหญ่ ใช้ขอบโค้งนะคะ ขอบโค้งเราจะต้องเผื่อผ้าออกมาอีกประมาณครึ่งเซน เพราะว่าเอวตัวนี้ด้านบน ขอบบนจะเป็นสามสิบสี่นิ้ว ถ้าขอบโค้งเนี่ย ด้านล่างจะมากกว่าด้านบนหนึ่งนิ้ว ด้านล่างจะเป็นสามสิบห้านะคะ เราก็เผื่อออกมานิดนึง แต่เวลา ต่อเวลาเย็บนะคะต่อชิ้นเสร็จเนี่ยชิ้นตรงด้านหน้าขาเนี่ยเสร็จทั้งหน้าและหลังนะคะตอนก่อนที่จะเข้าข้างเนี่ย ช่างเย็บก็จะต้องวัดเช็คเอวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ติ๊กไว้แล้วก็เข้าข้างจะได้ไม่มีการเลาะนะคะ พอได้ในส่วนนี้เราก็โค้งมาเลยค่ะ โค้งด้านข้างนะคะ ดูในส่วนของหน้าท้อง เดี๋ยวเราหาเกล็ดกันก็ได้ค่ะ เกล็ดเราทำมาอยู่ที่สองเซนนะคะตรงเนี้ย สองเซน ครึ่งเซนนี่คือเผื่อขอบโค้ง สองเซนเราก็แบ่งค่ะ หนึ่งเซน หนึ่งเซน เท่ากับสองเซนนะคะ ความยาวเท่าเส้นสะโพกเล็กค่ะเส้นหน้าท้องไม่ต้องลงมานะคะเพราะว่ามีหน้าท้อง จากเอววัดลงมาหนึ่งเซนเราจะฟ้านค่ะ วิธีทำขอบโค้งนะคะช่างมีลงไว้ อี พี ที่เจ็ดสิบหกนะคะ อันเนี้ยต้องใส่ขอบโค้ง เราจะใช้เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ไม่ใช้ตัดทิ้ง อันนี้เวลาตัดแยกขึ้นมาก็ใช้เส้นนี้เส้นนี้นะคะตรงกลางนี้ตัดทิ้ง ซับในจะตัดเท่ากับตัวนอกเลยก็ได้นะคะ หน้าท้องสาม สามสิบแปดครึ่ง เก้าสิบแปด อันนี้หน้าท้องนะคะเก้าสิบแปด บวกรวมสามเซนเท่ากับสะโพก ได้ร้อยหนึ่ง หารสี่ ยี่สิบห้า จุดยี่ห้า ลองวัดดูค่ะ ยี่ห้าจุดยี่ห้า ได้พอดีนะคะหน้าท้อง ตอนนี้เรามาดูชิ้นที่จะแทรก ตรงนี้เราก็ตัดให้เขาแบบโค้งไปเลยค่ะ ไม่ให้เป็นมุมนะคะ จากด้านข้างเราวัดออกมาห้าเซน ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ห้าเซน ห้าเซน เป็นงานใส่สบายนะคะ ตรงเข่าเราจะไม่ค่อยเข้าไปอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะตัดแทรกหางปลา จะตัดเส้นนี้ก็ได้ เส้นนี้ก็ได้นะคะ กิ้งค่ะ กิ้งตรงมุมนี้ไว้นะคะ เนี่ยมุมที่เรากิ้งออกมา ตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ ตอนนี้ปลายเขาจะเป็นมุมแหลม เราจะ วัดนิดนึงนะคะ วัดปลายนิดนึง ให้เขามนๆนะคะ ไม่ให้เขาเป็นมุม แล้วก็วัดมาเลยค่ะ สิบเอ็ดนิ้ว จากจุดนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ให้ได้ สิบเอ็ดนิ้ว ด้านข้างได้แล้วนะคะ เพราะเราขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ตัดแยกชิ้นไปได้เลยค่ะ อันนี้ด้านข้างเนี่ย ต้องเขียนไว้นิดนึงนะคะเวลาตัดผ้าเนี่ย กับตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะคล้ายๆกัน ตรงนี้คือต่อ ต่อ ถ้าจับชิ้นผิดมาต่อนะคะเพราะเนี่ยเขาจะคล้ายๆกัน ซับในตัดนอกในเหมือนกันได้เลยค่ะเนี่ยเราก็จะต่อ มานี่แล้วก็มานี่ ชิ้นนี้ตัดทบผ้า ทบผ้าหน้า หลังก็คือสองชิ้น อันนี้คือ หน้าหลังก็จะเป็นสี่ชิ้นนะคะหน้าสองหลังสอง ก็จะเป็นสี่นะคะ ก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้กระโปรงหกชิ้นที่มีหน้าท้องนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ